ดูดวงชาวราศีธนู ใจถึงกล้าได้กล้าเสีย รวยแน่ดวงชะตาแบบนี้ นางไม่ธรรมดา นะครับนางในที่นี้ก็คือบุคคลที่เกิดราศีธนูนั่นเอง ด้วยอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะครับกล้าได้กล้าเสีย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตของท่านจะรับทรัพย์โดยโชค ดวงของดวงชะตาของท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกผัน กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา จิตใจที่ห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจะทำให้ท่านอยู่ในอำนาจ ท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย มากหน้าหลายตาหลากหลายอาชีพ ผู้คนคนนั้นจะเอาอย่างนั้นคนคนนั้นจะเอาอย่างนี้ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในโชคชะตา โชคชะตาในบางช่วงชะตาจะเกิดความคล่องตัวเป็นอย่างมาก นะครับจะทำให้ท่านฮึกเหิมทำให้ท่านประสบความสำเร็จทำให้ท่านร่ำรวย ทำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐีนะครับผมจะเปรียบดังความกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจเพราะว่าคุณเป็นคนในลักษณะนี้ชาวราศีธนู โชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับก้าวกระโดดอันการใกล้นะครับก็คือว่าแปลว่าไม่จำเป็นต้องรอไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีไม่ต้องรอ ถึงเวลาก็รวยเอง ชะตาชีวิตกล้าได้กล้าเสียนะครับจัดแจงตามแบบแผนตุลาการต้องตรงไปตรงมาครับกฎบ้านกฎเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎนรกมี นะครับโลกแห่งวิญญาณมีนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านจงได้รับผลผลิตผลพลอยได้ จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจงสังเกตให้ดี นะครับตัดสินใจได้เพียงแค่ครั้งเดียว นะครับเขาบอกว่าใช่ก็คือใช่เขาบอกว่าไม่ก็คือจบกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอคู่ครองที่มีอำนาจแล้วจงคิดให้ดี นะครับ มือที่สามจะเข้ามานะครับวุ่นวายกระวนกระวายกระสับกระส่าย โชคชะตาท่านเป็นคนในลักษณะมองการไกลถึงอนาคตแต่ก็พลาดพลั้งได้ นะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองโชคชะตาตกตำแหน่งเงินล้าน นะครับเงินล้านไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบท่านจะได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับมุ่งตรงไปข้างหน้าหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง การที่ท่านได้ค้นพบจะเกิดความรู้สึกสับสน มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้า ครับเกิดความสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ในชะตาชีวิตในวัยกลางคน จะมีเงินมีทอง มีครบทุกด้าน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูเมจิกเชียวเกิดขึ้นในโชคชะตาแสงสว่างจึงบังเกิด เงินทองจะไหลมาเทมาดวงชะตาของท่านจะเปิดในวัยกลางคน เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา ท่านจะมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจัง นะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างวางแบบแผนเอาไว้แล้ว กฎสวรรค์วางเอาไว้ให้แก่ท่านแล้วท่านจงรับสิ่งดีๆพลังบวกไป อย่าคิดรับพลังลบจะทำให้ท่านเจ็บปวดภายในใจลึกๆพอโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีเหมือนโดนบีบบังคับชาวราศีธนู ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้านางไม่ธรรมดา นะครับคุณก็ไม่ธรรมดานั่นแหละครับตกตำแหน่งโกลเด้นเจ็ต อำนาจบารมีวาสนาส่งผลหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันทำให้ท่านร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด สังเกตสัญญาณได้ดีสัญญาณแห่งความร่ำรวย ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียง นำพาซึ่งโชคลาภ นำพาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง จะประเดประดังให้แก่ท่าน ให้ท่านมีรถให้ท่านมีบ้านให้สร้างบ้านให้พ่อแม่ นะครับจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม นะครับจะมีโชคลาภเจ็ดสิบสองล้านรอท่านอยู่ นะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่ง เอ็มเพส ครับผมเขาเรียกว่าคนที่มีบุญกุศลวาสนามาเกิดจริงๆ ชาวราศีธนูรวยเลยเลยเว้ย บุญกุศลวาสนาเข้ามาส่งผลหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ดี ดวงข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายระวังคนอิจฉาให้ร้ายในโชคชะตา เพราะว่าด้วยมนต์เสน่ห์เป็นคนมีเมตตามหานิยมไปไหนมีสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีวงล้อแห่งวัฏจักร นะครับดวงดาวที่เป็นเหรียญที่บ่งบอกถึงว่าดวงชะตาท่านจะเป็นเศรษฐี รอท่านอยู่แล้ว ไม่เชื่อก็รอดูอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาเป็นคนตัดสินใจอะไรอย่างเด็ดขาด ครับเลือกสองฝั่งเลือกอย่างเดียวไม่ได้ นะครับคิดให้ดีไต่ตองให้รอบคอบก่อนที่จะเลือกอะไร นะครับบุญกุศลวาสนามีการชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีเป็นคนใจถึงกล้าได้กล้าเสียรวยแน่ๆคนแบบนี้ชาวราศีธนู อัศวินขี่นก ถือดาบ บินล่องลอยประหัตประหารหาเหยื่อ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินถ้าเปรียบเป็นดังอัศวินบ่งบอกได้เลยว่าท่านเป็นคนที่จัดแจงธุรกิจการงานได้เก่งมาก ท่านจะเป็นคนมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จนะครับแต่ถ้าใครนำพาซึ่งข่าวร้ายมาแล้วจะทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำย่ำแย่ รู้สึกไม่ไหวกับปัญหาต่างๆ จะทำยังไงได้ในเมื่อโชคชะตาตกตำแหน่งคนอายุน้อยกว่าจะมาประหัตประหารท่าน ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงถือดาบตัดสินใจอย่างคล่องแคล่ว กล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้นในโชคชะตานางไม่ธรรมดารวยแน่ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูตกตำแหน่งเทวดา เทวดาจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมารวยรวยรวย นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นตามติดตัวท่านอยู่ หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา จัดแจงตามแบบแผนประเพณี จะดวงสุขสมสมหวัง ขอให้ท่านรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่ง สิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้ทิปสนับสนุนทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ